สวัสดีครับ ผมใหม่สี่แควนะครับ ประธานชมรมพระเครื่องเมืองสี่แควจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ผมมาเรียนเชิญเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาเที่ยวงานประกวดพระเครื่องจังหวัดนครสวรรค์ที่จะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ณ ฮอนครสวรรค์เซ็นทรัลฮอลล์ชั้นสามนะครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย ห้องน้ำสะอาดสะอาดเย็นสบายแน่นอน แล้วก็แผงจรยุทธ์ปีที่แล้วอ่ะที่ผมจัดสนามกลางอ่ะทุกคนจะรู้ดีว่าผม สองพันสองร้อย ตัว แต่ปีนี้เนื่องจากบนฮอลล์มันเล็กสถานที่มันเล็กหน่อย ก็ได้แผงพระทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ตัว รีบๆมาจองกันนะครับ เต็มแล้วเต็มเลยหมดแล้วหมดเลยซื้อเสริมไม่ได้แล้วสถานที่มันจำกัดพิเศษนะครับวันศุกร์ใครซื้อบัตรตั้งแผงขายพระได้เลย ส่วนโต๊ะพระปีนี้นะครับ ทางเราจัดไว้ให้ สามสิบห้า โต๊ะนะครับ เพราะว่าสถานที่เราจำกัด ปีที่แล้วอ่ะผมจัดร้อยโต๊ะแล้ว ปีนี้จัด สามสิบห้า คัดแต่โต๊ะที่เป็นท้องถิ่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ นี่คือรางวัลชนะเลิศแต่ละรายการนะครับ จะเป็นเหรียญสิงห์เหนือเสือใต้นะครับ ที่ระลึกครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วก็ที่ระลึกครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปีของหลวงพ่อเขียนธรรมรคิโตนะครับสองเกจินะครับ เหรียญรางวัลชนะเลิศในปีนี้นะครับปลุกเสกสองวาระนะครับ วาระแรกนี่ทางทีมงานตั้งใจมากวันที่หนึ่งมกรานะครับ พร้อมกับเททองรูปเหมือนหลวงพ่อเขียนธรรมรคิโต ที่วัดทุ่งเลไลปลุกเสกโดยสี่เกจินะครับที่โด่งดังนะครับของเมืองมะขามหวาน รูปแรกเลยเป็นหลวงพ่อทอง รูปสองเป็นหลวงพ่อสุชาติ รูปสามพระอาจารย์เด่น รูปสี่ก็ชั่วโมงนี้ที่พีคๆเลยก็หลวงพี่มหาวัดเหนือ ท่านจารยันเหรียญคู่บารมีมหาเศรษฐีนี้ท่านจารยันส่วนตัวให้เลยเป็นยันเสือนะครับ ส่วนวาระสองครับปลุกเสกวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถัดจากหลังมาวันเดียวปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อสุนทรวัดท่าพระเจริญพจน์นะครับปลุกเสกเงียบๆในโบสถ์มหาอุดวัดบ้านมะเกลือนะครับโบสถ์ตั้งแต่สมัยอยุธยาปิดอุโบสถเสกโดยไม่ให้ใครเข้าไปวุ่นวายพลุกพล่านเลยปลุกเสกนานมากครับหลวงพ่อตั้งใจทำให้นะครับบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้เข้มขลังสุดๆนะครับนี่คือตัวอย่างรางวัลนะครับส่วนรางวัลหน้างานลุ้นเนื้อนะครับเรื่องเสื้องานประกวดจังหวัดพระเครื่องนครสวรรค์นะครับปีนี้ผมตั้งใจออกแบบโดยพิเศษนะครับออกแบบด้วยตัวเองนะครับจะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับอยู่ในเสื้อมากมายนะครับเพื่อมาใช้ในงานประกวดพระเครื่องนครสวรรค์และตอนนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆโทรมาส่วนตัวมาขอแบบผมไปใช้ผมก็ไม่ห่วงนะครับใครจะไปใช้ผมก็ไม่ห่วงเพราะตั้งใจออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดนะครับส่วนเรื่องบัตรคล้องคอปีนี้นะครับผมจัดเต็มกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วได้คำชมเยอะมากปีนี้เลยผมได้ทำพิเศษขึ้นมานะครับบัตรที่หนึ่งครับ วี ไอ พี นะครับ บัตรที่สองครับของสื่อมวลชนนะครับ บัตรที่สามครับของพิธีกรนะครับทีมงาน บัตรที่สี่ครับของทีมงานคณะกรรมการนะครับผู้ทรงเกียรติ บัตรที่ห้านะครับทีมงานสตาฟนะครับ ด้านหลังบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นหลังเรียบต่อโค้ดสิงห์เหนือเสือใต้นะครับสร้างมาสี่ร้อยเหรียญนะครับอย่างละสี่ร้อยเหรียญสร้างมาเฉพาะแจกใส่บัตรของคอเท่านั้นนะครับส่วนสี่ร้อยเหรียญของหลวงพ่อเขียนนั้นแจกพวกคณะกรรมการที่ไปงานพิธีเททองหล่อพระนะครับว่างานที่ผ่านมาใหญ่มากๆเลยต้องใช้คณะกรรมการประมาณถึงสี่ร้อยคนครับผมก็จะแจกเหรียญหลังเรียบทุกเหรียญเลยบางเหรียญอาจจะมีจานของหลวงพี่มหาวัดเหนือนะครับบางเหรียญอาจจะมีจานของพระอาจารย์เด่นนะเหรียญรุ่นนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมของวงการพระใหม่นะพระเครื่องของจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครได้ไปนี่รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ Wow!